สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาชมต้นพุดบุญรักษาเป็นไม้ฮวงจุ้ยบ้านอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกที่สำคัญออกดอกทั้งปีค่ะ ดอกเป็นพวงเป็นพุ่มแบบนี้นะคะค่ะ อันนี้ฟอร์มนี้ของเราจะสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ใบเขียวอ่อนจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะใบแก่หน่อยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เป็นไม้ที่นำเข้าแถบหมู่เกาะทะเลเบริเดียนนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เข้ามาในไทยประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ ก็ได้มีการขยายพันธุ์กันไปเรื่อยๆนะคะ ตัดกิ่งปักชำส่วนมากเราจะตอนนะคะ ก็เป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมค่ะ ดอกออกเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็เป็นหลอดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีดอกกระจายออกมา 5 กลีบ จะบอกว่าหอมอ่อนๆ หอมไม่ฉุนไม่ปวดหัวนะคะค่ะ ก้านจะเป็นหลอดกระจายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูไกลๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ มีหลายออกทิ้งออกเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเวลาดอกเขาแก่เราก็ตัดแต่งกิ่งเขาว่าตัดออกประมาณข้อนิ้วนะคะ แล้วเขาก็จะแตกออกใหม่ แล้วก็ดอกก็จะแตกด้วยรวดเร็วเลยค่ะ ก็ส่วนมากเดือนกว่าๆ2 เดือนก็จะเจอเขาเรื่อยๆนะคะ ดอกก็ดอกแทบจะไม่ทิ้งช่วงนานนะคะ ถ้าเราตัดแต่งดอกแก่เขาออกไปนะคะ หอมค่ะ ยืนขนาดนี้ยังได้กลิ่นที่สำคัญชื่อเขาเป็นมงคลบ้างนะคะ เขาเลยเรียกว่าเป็นไม้ฮวงจุ้ยนะคะ ชื่อว่าพุทธ ดอกต้นดอกพุดบุญรักษานะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ดอกตูมของเขานะคะ ก้านเป็นหลอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจของเรานะคะ ในช่อง YouTube ของเราเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะให้เบอร์โทรไปนะคะ ไม่ก็เข้าดูข้างบนหน้าของเราอ่ะ เราจะใส่เบอร์โทรไว้นะคะ แล้วก็ติดต่อมาได้ ต้นพุดบุญรักษาค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกเป็นชั้นเลยค่ะ แล้วข้างบนก็อีกชั้นหนึ่ง เป็นพุ่มสวยงามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเล็กนะคะ เดี๋ยวเราเดิน ก็ต้นไม้ก็จะเยอะหน่อยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนไม้อุดมสมบูรณ์นะคะ แตกดอกออกดอกกันเต็มเลยค่ะ ค่ะ ก็เยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นข้างหน้านะคะ นี่เลย อันนี้ต้นสูงเท่าเมตรหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะ ก็ตอนนี้ที่ออกดอกก็จะมาให้ชมกันนะคะ ต้นไหนไม่ออกดอกเราก็ไม่ให้ชมแล้วว่าออกดอกแล้วเอาไปเนี่ย ลูกค้าก็จะปลื้ม ดอกติดทนนานค่ะ เนี่ยดอกเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยกำลังออกอีกเต็มยืนขนาดนี้ก็ได้กลิ่นรับประกันค่ะ ยืนระยะเมตรได้กลิ่นค่ะ ต้นพุดบุญรักษานะคะ เป็นไม้ของต่างประเทศนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ อยู่แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ ดอกสวยงามมากค่ะ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เราใส่เบอร์โทรอยู่ตรงต้นหัวของเราอะค่ะ เข้าไปตรงที่หน้าแรกของเรานะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ค่ะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ